เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้จะพามาชม crossover จากค่าย Toyota คันนี้กันนะครับ Toyota CH-R 1.8 รุ่นมิดนะครับคันนี้ปี 2018 ครับคุณผู้ชมสีดำดูๆแบบนี้เลยนะฮะราคาเนี่ยลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่า 500,000 บาทเลยนะครับเสนอขายแค่ 519,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ 8,600 บาทเท่านั้นนะครับออปชั่นภายในเนี่ยเขาเพิ่มเรื่องความสะดวกสบายเพิ่มเข้ามานะครับคันนี้โครงสร้างเกรด A แน่นอนครับคุณผู้ชมใครที่สนใจนะฮะแนะนำว่าห้ามพลาดเลยนะครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับวันนี้เอารถยนต์ crossover จากค่าย Toyota มาให้ชมกันนะฮะอยู่กับ CH-R 1.8 รุ่นมิดนะครับปี 2018 คันนี้สีดำนะครับโครงสร้างเกรด A แน่นอนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาชมรอบคันเลยนะครับว่าออปชั่นภายนอกภายในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับอยู่กับผมท็อปเพชรยนต์นะฮะที่ปรึกษาการขายประจำการอยู่ที่สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับพี่ๆท่านไหนที่อยากเข้ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับเนี่ยสามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะฮะที่ contact ด้านล่างมุมขวานะครับ CH-R นะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมช่วงนี้เลยนะครับผมเห็นขับขี่บนท้องถนนกันเยอะเลยนะครับหนึ่งเลยนะฮะ ดีไซน์เขาสวยนะครับสองเลยออปชันเขาเนี่ยด้านในเนี่ยเพิ่มของเรื่อง ความสะดวกสบายเพิ่มเข้ามานะครับขับขี่ไม่เมื่อยช่วงล่างนิ่มๆนะครับแล้วก็ขับทางไกลเนี่ยก็ดีนะครับขับในเมืองก็ได้ นะครับ คันนี้สีดำนะฮะลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับเสนอขายแค่ 519,000 บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับชมผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 8,600 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตเนี่ยเริ่มต้นที่ 2.39% ถือว่าต่ำมากๆนะครับเพราะว่าเพชรยนต์เนี่ยเขาได้เป็น dealer ระดับประเทศนะครับทางธนาคารเนี่ยเขาจะปล่อย rate ดอกเบี้ยให้ต่ำอยู่แล้วนะครับ เรื่องคุณภาพรถเนี่ยมั่นใจหายห่วงนะครับการันตีด้วยรางวัล Champion of the Year อันดับหนึ่งของประเทศปีล่าสุดนะครับแคมเปญรถโดนใจจากธนาคารธนชาตนั่นเองนะครับ แนะนำว่าห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับสีดำ CH-R เนี่ยมีคันเดียวในเพชรยนต์นะฮะ คันอื่นเนี่ยเป็นสีขาวหมดเลย นะครับ คันนี้ฮอตแน่นอนนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาได้มาเป็นไฟ projector lens นะครับมาพร้อมไฟ daytime running light นะครับไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับระบบ Follow Me Home มีให้แล้วนะสำหรับตัวนี้นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้ครับคุณผู้ชมเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมสวยเงางามมากๆนะฮะรถสีดำเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับโครงสร้างเกรด A ด้วยเพชรยนต์คัดเข้ามาขายนะครับ ล้อเป็นล้ออลลอยขอบ 17 นะฮะดิสเบรกติดตั้งมาให้ 4 ล้อเลยนะครับ ดอกยางลึกๆครับคุณผู้ชมเอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆนะครับโช้คอัพเดิมแท้จากโรงงานมี mark เดิม QC มาด้วยนะฮะ เหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างก็คมสวยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับคันนี้กระจกติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับภาษีพรบก็ต่อมาให้แล้วนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคันนี้นะครับ กระจกข้างเนี่ยพับเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเดียวในตัวสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยตั้งเป็นระบบออโต้ได้ด้วยนะสำหรับกระจกข้างนะครับฟังก์ชันนี้เขาให้มาเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม นะฮะสวยๆนะครับผิวพรรณ body เงางามนะฮะคันนี้ปรับสภาพพร้อมขายเลยนะคุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะฮะหรือ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยหรือท่านใดที่จะซื้อสดนะฮะก็ออกรถได้นะครับมีเล่มจัดโอนจัดซื้อรอรับเล่มภายใน 7-15 วันนะครับได้เลย ไฟท้ายเขาได้มาเป็นไฟ LED Light Guiding นะครับรูปตัว C แบบนี้เป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของตัว CHR นะครับขับขี่บนท้องถนนค่อนข้างเยอะเลยรุ่นนี้เนี่ยนะฮะเป็นที่นิยมเลยนะครับเหมาะมากๆที่จะขับไปต่างจังหวัดนะครับหรือว่าขับกลับบ้านช่วงปีใหม่ก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเขาเป็นรถยนต์อเนกประสงค์นะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้นะฮะใส่ของได้ด้วยนะครับขนคนไปได้นะฮะ5-6 คน 4-5 คนนะครับไปได้หมดเลย นะฮะ กล้องหลังกล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ นี่ฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานไล่ฝ้ามันชัดเลยนะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีมาให้นะครับเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin ครับคุณผู้ชมเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยให้มา2จุด นะครับเวลาเราถอยเนี่ยก็สะดวกสบายนะครับมั่นใจหายห่วงคันนี้เนี่ยตรวจรถให้ฟรีนะครับ274 จุดจากหน่วยงานผู้เชี่ยวชาญนะครับไม่ว่าจะเป็น Chicture หรือว่า Apple Auction นะครับมั่นใจได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รถที่มีคุณภาพออกไปใช้งานบนท้องถนนยาวๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู นี่ครับคันนี้ค่อนข้างกว้างเลยเป็น crossover จากค่าย Toyota นะครับด้านหลังเนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะนะครับแล้วเบาะผู้โดยสารด้านหลังที่ผมแจ้งไว้เมื่อต้นคลิปเนี่ยสามารถพับได้นะครับ เวลาขนของ ไปเปิดท้ายขายของอะไรต่างๆเนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับ โครงสร้างฝาท้ายนะฮะนี่น็อตไม่มีการขันไขขยับนะครับรางน้ำฝนยังเห็นรอยสปอตชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฝาท้ายก็อยู่สภาพเดิมนะครับน็อตทุกตัวไม่มีการขันไขขยับรับประกันให้นะครับว่าคันนี้เนี่ยไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยเพชรยนต์จะไม่รับเข้ามาขาย นะครับการันตีได้เลยนะครับเพชรยนต์เนี่ยมีแต่รถคุณภาพเกรด A นะฮะไม่มีเอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนพวกรถชนมาชนอะไรแบบนี้มาเนี่ยเราไม่รับซื้อนะครับ อ่ะต่อไปนะครับมาดูโครงสร้างฝั่งนี้กัน นี่ฮะโอ้โหสปอตเป็นอาร์คเห็นชัดๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมมั่นใจได้ว่าคันนี้เนี่ยไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำมาเนี่ยตัวเม็ดสปอตพวกนี้เนี่ยจะเสียรูปลักษณ์บิดเบี้ยวไปเลย นะครับอ่ะ นี่ฮะรอยคีบลงบนโรงงานยังอยู่แสดงว่าเดิมแท้นะครับไม่มีพ่นสีทำสีทับมาแน่นอนนะครับ ตัว robot โรงงานเนี่ยเขาคีบตัวรถไปจุ่มถังสีนะครับอยู่ในขั้นตอนการผลิตนะคันนี้เดิมแท้แน่นอนนะฮะ ขอบกระจกเนี่ยตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะฮะ CHR สวยมากๆเลย นี่ครับโอ้โหสปอตอยู่สภาพเดิมนะฮะคันนี้เดิมแท้แน่นอนครับเสนอขายแค่ 519,000 บาทนะครับมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยออกอยู่1,039,000เลยนะ คันนี้เนี่ยลดลงมากว่า 520,000 บาทเลยนะคุณชมนะครับคุ้มมากๆใครที่หาตัว CHR อยู่นะฮะคันนี้ห้ามพลาดเลยน็อตเสาบีไม่มีการขันไขขยับแต่อย่างใดนะอยู่สภาพเดิมนะครับน็อตทุกตัวก็อยู่เดิมๆนะฮะนี่สติกเกอร์บอกลมยางก็อยู่สภาพเดิมไม่มีการแกะการแงะแต่อย่างใดนะครับน็อตอยู่สภาพเดิม น็อตเสา A น็อตยึดประตูนี่ฮะ ซูมให้ดูชัดๆเลยนะครับไม่มีรอยแกะรอยแงะแต่อย่างใดนะครับ โครงสร้างด้านล่างนะครับไม่มีคราบสนิมก่อติดนะฮะแสดงว่าคันนี้ไม่มีประวัติจมน้ำมาแน่นอนสบายใจได้ นะครับเพชรยนต์ของเราเนี่ยเปิดบริการมา 24 ปีนะครับบนพื้นที่ตัวเองนะฮะรถในสต็อกเรามีกว่า 400 คันนะครับนะขายเดือนนึงเนี่ยเกือบ 200 เลยเกือบ 200 คันนะคุณผู้ชมนะครับไม่งั้นเนี่ยเราอยู่ไม่ได้นะถ้าเราเอารถที่ดัดแปลงเข้ามาขาย นะครับเราไม่มีการทำร้ายตัวเองอยู่แล้วครับคุณผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโซเชียลค่อนข้างแรงเลยนะครับเอาทะเบียนไปตรวจที่ศูนย์ได้นะคันนี้ไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะครับ นี่ฮะสปอตอยู่สภาพเดิมทุกจุดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะสวยมากๆคันนี้เป็นรถเกรด A นะครับที่เพชรยนต์คัดเข้ามา ใครสนใจคันนี้นะฮะแนะนำว่าให้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ 088-899-4496 นะฮะ contact ด้านล่างมุมขวานะครับทักมาปรึกษาได้นะท่านใดที่จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็สามารถออกรถได้เลยนะครับไฟแนนซ์เรามีบริการธนาคารรองรับกว่า10แห่งเลยนะคุณผู้ชม นะครับ ผมจะเลือกดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดให้นะไม่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะ ไม่มีเครดิตหรือว่ามีเครดิตนะครับก็สามารถออกรถได้นะขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรเท่านั้นนะครับ นี่ฮะสปอตอยู่สภาพเดิมทุกจุดนะครับคันนี้ใหม่มากๆปี 2018 ไม่ใช้งานแค่ 104,000 โล นะครับรถออกมา 6 ปีเนี่ยเฉลี่ยการใช้งานต่อปีเนี่ยไม่ถึง 20,000 โลเลยถือว่าใช้งานน้อยนะคุณผู้ชมนะครับแผ่นเพลทอยู่สภาพเดิมนะฮะคันนี้ออกเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2018 ออกปลายปีแล้วนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะครับตรงเล่มแน่นอนเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ นี่ฮะน็อตเสาบีด้านล่างก็อยู่สภาพเดิมทุกจุดนะครับ โอ้ใหม่มากๆคันนี้คุณผู้ชม สำหรับใครที่สนใจเนี่ยแนะนำว่าให้จองเข้ามาไว้ก่อนนะครับเงินจองเนี่ยเราไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านสบายใจได้นะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับเราคืนเงินจองให้นะจองเพื่อมาล็อกรถเท่านั้นนะครับเพราะว่าเพชรยนต์เนี่ยมีเซลล์กว่า30ท่านนะครับขายบนพื้นที่ออนไลน์นะสื่อคันนี้เนี่ยกระจายไปทั่วแน่นอนตาม YouTube TikTok นะฮะเดี๋ยวจะพลาดเอานะคุณผู้ชมนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมออปชั่นภายในว่าให้อะไรมาบ้างนะฮะตัว CHR เนี่ยเขาจะ ให้ของเรื่องการอำนวยความสะดวกในการขับขี่ นะครับเพิ่มเข้ามา ข้างในเนี่ยได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้สภาพใหม่เอี่ยมเลยสปาเรียบร้อยแล้วภายในนะครับทำความสะอาดออกให้ทั้งหมดนะครับสบายใจได้ตัวเบาะเนี่ยมีที่ดันหลังแบบระบบไฟฟ้าด้วยนะครับนั่งสบายแน่นอนครับคุณผู้ชมขับขี่ไม่เมื่อยนะครับเบาะเขาก็มีปีกนกอบหุ้มตัวแบบนี้นะครับก็ นั่งขับขี่ไปได้ยาวๆเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อม cruise control นะครับที่เป็นระบบความเร็วแปรผันอัตโนมัตินะครับมีมาให้แล้วนะฮะนี่ครับ ตัวปุ่ม push start มีให้นะครับ คันนี้เนี่ยปรับระดับไฟสูงได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะครับแผง control กระจกด้านข้างก็สวยงามนะครับดีไซน์เขาค่อนข้างหรูเลยนะครับ กระจกออโต้ทั้ง4บานนะครับนี่กระจกข้างเนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปต้นคลิปนะครับสามารถตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนะครับเวลาเราล็อกรถเนี่ยกระจกก็จะปิดพับเก็บเข้าเองนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับว่าคันนี้เป็นยังไง นะตัว 1.8 รุ่น Mid นะครับ CHR เนี่ยการใช้งานดีอยู่แล้วนะฮะ หน้าจอสวยครับคุณผู้ชมเป็นจอ TFT นะฮะเป็นหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ 104,171 กิโลเมตรเท่านั้นครับคุณผู้ชมหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆก็เพิ่มความหรูหราเข้ามานะฮะ จอได้เป็นจอเครื่องเสียงทัชสกรีนนะครับขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะครับจอได้เป็นจอเครื่องเสียงทัชสกรีนนะครับสามารถต่อบลูทูธได้ต่อโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้เนี่ยจะให้ระบบT-Connect มาให้แล้วนะฮะ และยังมีกล้องหลังกล้องถอยมาให้ด้วยนะฮะกล้องมองขณะถอยจอดเนี่ยก็สะดวกสบายนะครับจอดรถได้ ตัวแอร์ยังได้มาเป็นแอร์ระบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับหน้าปัดดิจิตอลนะครับสีดำ piano black แบบนี้เพิ่มความหรูหราดีไซน์เขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะคุณผู้ชมนะครับผมเข้ามานั่งภายในเนี่ยนั่งค่อนข้างแบบ สบายเลยแหละเบาะเขานุ่มๆนะครับเป็นเบาะหนัง ตัวเกียร์เนี่ยได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีปุ่ม parking brake เบรกมือไฟฟ้ามาให้นะฮะ auto brake hold มีให้ครับคุณผู้ชม traction control การลื่นการไถลก็มีให้เช่นกันภายในคอนโซลเขาใหญ่ๆนะครับวางแก้วได้2จุดด้านหน้าและตรงนี้นะครับที่พักแขนใหญ่ๆครับคุณผู้ชมเปิดออกมามีรูเสียบชาร์จ power outlet ให้อีก1จุดนะครับแล้วก็เก็บของได้ลึกๆแบบนี้นะฮะ การตกแต่ง ตัวแผง control ไฟนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะฮะใหญ่ๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมเป็นเอกลักษณ์มากๆเป็นรูปเนี่ยสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับนี่ด้านบนก็ตกแต่งเป็นลายแบบนี้นะครับ แอร์แบ็กคันนี้ให้มา7ใบครับคุณผู้ชมความปลอดภัยดีเยี่ยมเลยระบบเซ็นเซอร์มีให้นะครับด้านหลัง นะครับมั่นใจหายห่วงนะคันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมมาพูด ด้านหลังนะครับคันนี้ 519,000 บาทนะครับราคาดีมากๆแนะนำว่าให้รีบติดต่อเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับนี่ฮะ เบาะหนังตึงๆนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสปามาเรียบร้อยแล้วนะครับตัว legroom นะครับที่พักเท้าเนี่ยกว้างๆนะครับภายในกว้างๆเลยครับคุณผู้ชม ใครที่หา CHR อยู่และเล็งไว้นะครับบอกเลยคันนี้เด็ดมากๆนะครับห้ามพลาดเลยนะคุณผู้ชม สนใจนะครับติดต่อมาได้ที่ 088-899-4496 นะครับนะและช่วงนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับเพียงจองเข้ามาตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงสิ้นปีนะรับฟรีไปเลยนะครับประกันเกียร์1ปีเต็มนะครับมูลค่า 20,000 บาทและลุ้นรับรางวัลอีกมากมายนะครับหมุนกงล้ออะไรต่างๆนะ เดี๋ยวผมให้มาดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไง โอเค ตัวนี้เนี่ยสปาพร้อมขายมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมสีดำเนี่ยเหลือคันเดียวนะครับในเพชรยนต์ CHR สีดำ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องยนต์นะครับคันนี้เนี่ยสปามาเรียบร้อยทำความสะอาดมาใหม่ทั้งหมดนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ทั้งหมดเลยนะครับได้มาเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ 1.8 ลิตรนะคุณผู้ชมนะครับเติม 9591 ได้นะฮะรองรับน้ำมัน E20 ได้นะครับคันนี้กำลังแรงม้าอยู่ที่140แรงม้านะคุณผู้ชมนะครับการใช้งานดีอยู่แล้วนะฮะการขับขี่เกาะถนนนะฮะช่วงล่างดีๆนะครับเอาไปใช้งานกันนะคุณผู้ชมขนของก็ได้ขนคนก็ดีนะคุณผู้ชมใครที่หารถ crossover ไว้ใช้งานช่วงปีใหม่คันนี้ห้ามพลาดนะครับ พามาดูโครงสร้างฝากระโปรงนะครับนี่ น็อตต่างๆไม่มีการขันไขขยับนะครับฝากระโปรงเนี่ยไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีชนหน้ามานะครับฉนวนกันความร้อนอยู่สภาพเดิมลอนฝากระโปรงไม่มีการบิดเบี้ยวแต่อย่างใดนะฮะรูระบายอากาศกลมสวยนะครับนี่คันนี้ไม่มีชนหน้ามาแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับน็อตทุกตัวไม่มีการขันไขขยับตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ตรงนี้นะครับสบายใจได้นะ โอเคครับสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเด็ดมากๆด้วยเรื่องราคาเนี่ยลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงกว่าครึ่งหนึ่งเลย นะครับสนใจคันนี้แนะนำว่าให้รีบติดต่อเข้ามาที่ 088-899-4496 นะครับเข้ามาทดลองขับกันได้นะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆนะครับหรือท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทุกจังหวัดเลยนะครับบริการรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านของคุณผู้ชมเลยนะครับออกรถได้หายห่วงนะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ